สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch Channel
WatchWhy Channel เย้
กลับมาอีกครั้งกับการ reaction น้องๆ TREASURE
TREASURE เย้ทุกคน
อาทิตย์นี้ยังไงพี่เตย
อาทิตย์นี้เราขอสลับกันบ้างทุกคน วันนี้เราจะมาทำ
เออ
TMI แล้วค่ะ
เย
ซึ่งเราจะทำ
้
อี พี หนึ่งถึงสี่ก่อนนะทุกคนด้วยเวลาที่จำกัดของพวกเราเนอะซึ่งใน
ครับ
part แรกที่เราจะทำเนี่ย ก็จะมีคุณอาซาฮ
อือีหือ
มีคุณฮยอนซอก
ครับ
มีคุณโยชิ แล้วก็คุณเอ่ออะไรวะจีฮุนใช่ค่ะทุกคน
จีฮุน พอเตย brief มาแล้วว่าคลิปนี้ต้องมีพี่อ้อม
ใช่ว่ามีใครบ้าง
เพราะว่ามีเรือพี่อ้อมโอเค
เออ
อยู่
ได้ดีว่ะ
ใช่ต้องมา
ซึ่งมันเป็น vlog แยกของน้องๆแต่ละ
อืม
ใช่ของแต่ละคนก็เหมือนกับ
คนใช่ไหมพี่เตย
น่าจะเป็น feel feel แบบน้องน่าจะแบบไปทำอะไรในชีวิตประจำวัน
อือหือ
แล้วก็เอาไปถ่ายอะไรอย่างนี้นะทุกคน
โอเค ซึ่งจะมีใครมาแจมใน vlog ไหนก็เดี๋ยวมารอรุ้นกันเนาะเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ต้องรอลุ้นกัน
แล้วก็แน่นอนนะคะมาเป็นเซตๆเนาะ
ใช่ทุกคน
แต่ไม่มาต่อเนื่องนะบอกน้องๆอย่างนี้ไว้ก่อนว่าเรา
ใช่ ใช่ แล้วก็จะสลับกันไปเรื่อยๆนะ
ทำสลับกันไปนะคะ ใครที่ถึงทีมแมปก็เดี๋ยวกลับมาแน่นอนไม่ต้องห่วงนะคะ
อืม ใช่
ก็ทำสลับกันไปเนาะ มี
ใช่แล้ว
ใช
ทีมไอ่บ้างทีมแมปบ้าง หรืออาจจะมีคอนเทนต์อื่นๆในอนาคตก็เสนอกันมาได้นะจ๊ะ
เออ จริงจริงจริง
เดี๋ยวก็ทยอยทำไปเรื่อยๆนะทุกคน
ใช่ค่ะ
แก้เบื่อเนาะสลับกันบ้าง
แก้เบื่อแก้เบื่อ
ใช่เพราะอันนี้น้องๆก็ขอกันมาเยอะเหมือนกันว่าอยากให้พี่ทำ
ใช่เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่คนขอเยอะอะเยอะมากนะคะ
ที เอ็ม ไอจังอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่เราก็เลยอะอยากรู้ว่าจะเป็นยังไง เราก็มาทำกันแล้วนะทุกคน
แต่ก่อนที่จะไปดูทำไมคะพี่เตย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะค
ช่วยกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้เราด้วยนะคร
ทุก
ับ
ะ
ๆช่องทางของ Y Channel เลยนะคะ
ใช
แล้วก็เหมือน่ เดิมนะคะ ใครที่เป็น member เจอกันที่เก่าที่เดิมได้เลย
จ้
ใช่
พร้อมเสิร์ฟเมื่อไหร่ลงให้เมื่อนั้นนะคะแล้วก็
า ครับ
แน่นอน
ใครที่ไม่ได้เป็น member ก็ตามไปดูใน Facebook น
ใช่แล
จ้
ะ
้ว และอีกอย่างหนึ่งนะคะ
า
ก็ต้องขอขอบคุณบ้านซับด้วยนะขอบคุณค่ะ
เย้ขอบคุณค่ะ
บ้านนี้นะทุกค
ตามไปสนับสนุนให้กำลังใจกันด้วยนะ
น ใช่แล้วจ้า ไป
พร้อมไหม
หอมมาก
พร้อมค่ะ
เริ่มด้วยคุณ อาซาฮิค่ะ
อะไรถูกต้องค่ะ
ไปค่ะ
ลุ้นมากค่ะว่าจะ
จบแล้วทุกคน
โอ้ยทุกคนน่ารักมากเลย
ใครไม่ได้เป็น member ก็อย่าลืมตามไปดูใน Facebook น
Facebook น
Facebook น
ะ
ะ
ะ
แปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยนะจ๊ะ
ใช่แล้วทุกคน
จุบจิบมาก
โอ้ยน่ารักมากอะ
น่ารักเกิน
ถือว่าแบบเพลินมากเลยนะ เหมือนกับน้องได้ไปทำกิจกรรมที่แบบ healing ของตัวเองแบบแต่ละคนก็จะมี
ใช่ใช่
healing ที่ไม่เหมือนกันเนอะแบบไปขี่จักรยานหรือว่าจะไปช้อปปิ้งหรือ
อืม อืม
เดินเที่ยวนิทรรศการทำงานศิลปะไปซ้อม่เล่นเต้นพีลาทิสอะไรทำหมด
อะไรอย่างงี้เดินเล่นเออ ใช
จริง
เออทำกิจกรรมแบบ
ชอบมาก
กิจกรรมอย่างเยอะ
ต่างคนก็มีกิจกรรมที่แบบไม่เหมือนกันที่เขาชอบอะเนอะเออน่ารักมาก
ใช่ใช่ใช่ ชอบมากเลยอ่ะ ดีมากเลยอ่ะ คือคิดถูกที่ทำนะพี่อ้อมว่าเราได้รู้จักน้องๆมากขึ้นเลยใน
ใช่
ในอีกแง่มุมหนึ่งเพราะอย่าง
ในการใช้ชีวิตของเขา
อย่างตอนทีมแมปอะก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไร activity ที่มีอ่ะครีเอทีฟคิดโปรดิวเซอร์คิดให้มาทำด้วยกันหรืออะไรอย่างนี้เนาะแต่พออันเนี้ยมันได้เห็นไลฟ์สไตล์จริงๆอ่ะ
เออทำเป็นกลุ่ม อืม อืม ใช่
แล้วก็ได้ได้รู้ถึงความเป็น nature ของน้องแต่ละคนมากขึ้นแบบมากๆมันอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งแต่ว่าก็ทำให้เรารู้จักน้องมากขึ้นใน
เออ
ในบางแง่มุมที่เราไม่เคยรู้มาก่อนอะเนาะด้วยความที่เราก็เพิ่งมาตามด้วย
อืม
ใช
แหละ บาง่คนเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบ
น้องชอบอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
เออว่าน้องชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ เพลินมาก และเห็นจากห้องเห็นจากอะไรคือแบบโห
อันนี้ เป็นสไตล์เขาดี
เป็น
อืม
อ่ะ
สไตล์เออเราชอบนะที่
เออ
อย่างน้อยน้องยังได้มีคอนเทนต์อะไรแบบนี้ให้แฟนคลับได้แบบเหมือนใกล้ชิดกันมากขึ้นเนาะแบบอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยได้รู้จักน้องๆ
อืมอืม อืม อืม
ใช
มากขึ้นว่า
่
ปกติแล้ววันหยุดเขาทำอะไรกัน
เอ
ใช
วะกินอะ
่
อ
ไรทำอะไรชอบทำอะไรอะไรเงี้ยน่ารัก
อยู่กันที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่
อย่างแบบคุณอาซาฮิก็คือห้องแบบ mood ดีมากอะแล้วชอบแบบสีของห้องแล้วก็อุปกรณ์ที่แบบตกแต่งต่างๆเรารู้สึกว่าเออ
เนาะ
เป็นแบบ
มันไปด้วยกันแล้วก็
เป็นคน
ก็มีความเป็น
เป็นเขาดีอะ
ศิลปะเออ
เขาเลย
เออมีความแบบวินเทจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แบบ
ยิ่งตุ๊กตาหุ่นยนต์คือเขามากอะ
เออน่ารัก robot มากคือ
เออใช่
เขามากเลยอะ
เหมือนเหมือน emo ที่เขาชอบใช้เป็นประจำตัวอย่างเงี้ยทุกคนเออน่ารักดีอะ
จริ ง น่ารักมากเลยอะ
ชอบชอบแล้วก็มีเพื่อนก็มาจอยกันเป็นที่ซ่อนตัวเปิดฐานทัพลับอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม เป็นถ้
น่ารักเนาะ
เออก็น่ารัก
ห้องเล็กๆแต่มันอบอุ่นมากเลยอะ
เออดูอบอุ่น mood ด
มันดูอบอุ่นมากเลยว่าแบบเออมันมีที่ให้แต่ละคนได้ได้มีพื้นที่ของตัวเองเนาะแล้วก็เพื่อนๆก็แวะ
ี จริง
ำมาจอย
มาแจมแวะมาเออใช้ชีวิตว่าปกติก็คือมา
เออ
อือหือ
ขังตัวกักตัวกันอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยแบบว้าวดีจังเพลินมากเธอแบบรู้สึกว่านี่แค่สี่คนแรกเลยนะยังยัง
ใช่ อืม อืม ใช
อืม
รู้สึกว่าแบบรู้จักน้องมากขึ้นเข้าไปอีกเลยเนาะแบบมีน้องๆคนอื่นๆมาแจมด้วย
่ จริง ใช่อย่างเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าอะอย่างคุณฮยอนซอกชอบเสื้อบอลอย่างเงี้ยทุกคน
โอ้น่ารักมาก
เออใช่
ก็คือเราก็ได้รู้ว่าแบบโห
ชอบใส่เสื้อบอลเล่นเกมอะไร
เธอ
เสื้อบอลเยอะแบบเยอะมากเลยเนาะมีรองเท้า
อย่างเงี้ยแบบเด็กผู้ชายเด็กผู้ชายมากอืม
น้องเป็นแฟนเรอัลมาดริดเลยใช่ไหมทุกคนเออฝากบอกหน่อยนะอยากรู้เหมือนกัน
เยอะมาก เออ น่ารักมากคือเสื้อสีเดียวกันในเกมเลยก็คือน่าจะแบบใหม่ล่าสุดเออ
ตัวใหม่ล่าสุดก็คือคอใหม่ล่าสุด
ใช่
เต็มราว
เล่นแบบพี
ในตู้เลย
เอส ห้า อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ
เนาะใหม่กลิง
เด็กผู้ชายมากทุกคนคือแบบเหมือนเห็นน้องตัวเองแบบต้องนั่งเล่นเกมแบบใส่เสื้อบอลแล้วก็แบบเสียงดังเพื่อแบบเฮเวลาแบบ
เออ
feeling มันจะได้
ดีใจอะไรอย่างเงี้ย
feeling มัน
ใช่
ใช
มานะ
่
ถ้าแมตช์ใหญ่ปุ๊บพี่ชายกูก็เหมือนกันต้องใส่เสื้อ
เนอะ
เออ
บอลออกจากบ้านเสื้อบอ่ลนี่คือ
ใช
item ที่แบบแพงและลงทุนที่สุดของมันแล้วในการซื้อ
จริงจริง
ใช
ของอ่ะ
จริงจริ่งเสื้อบอล
ก็คือ
เป็นหลักเป็น
แพงนะทุกคน
เสื้อบอลแพงนะของแท้นะใน
พัน
อืม
วงเล็บก็คือแพงแล้วก็บางคนเขาสะสมกันเป็นคอลเลกชันไง
แพงมากแพงมาก
อืม
จริง
เพราะว่ามันก็จะมีทั้งไปเย้าไปเยือนประจำปีสปอน
ใช่ สีอะไรอย่างงี้มันก็จะ
เออ
เซอร์นู่นนี่มันก็จะไม่เหมือนกันซึ่ง
ไม่เหมือนกัน อืมอืม
เออเราว่ามันเป็นไลฟ์สไตล์ที่ทำให้เรารู้จักน้องมากขึ้นจริงๆแบบ
เออความชอบ
น่ารักจังอะไรเงี้ยเออไปช้อปปงช้อปปิ้งอืม
แบบเออ ชอบ figure ไปดูอะไรอย่างงี้เนาะดูเป็นแฟนพันธุ์แท้มาเวล
แต่เดี๋ยว เด็กแบบ
ใช
นะ
ผู้ชายแบ่บ
เป็น
เออ
สุดๆใช
ติ่งคนหนึ่ง
ใช่แบบน่ารักอ่ะเออเออน่ารักดี
่
ในขณะที่เราเป็นติ่งเขาเขาก็เป็นติ่งหลายอย่างเขาก็เป็นคนคนหนึ่งที่มีไลฟ์สไตล์ชีวิตที่
ทุกคนชอบ ใช่
อืม
ทั่วไปมากเด็กผู้ชายคนห่นึ่งมากน่า
ใช
ดูแล้วเพลินแล้วแบบแต่งตัวหลายสไตล์มากแบบน่ารัก
รักมาก อะจุ้มมาจุ้มมากเลยอะ
จริงคุณโยชิก็เป็นสายแบบ
เฮ้ยฉันชอบมากคุณโยเช
เออ
artist
เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะนี่แบบ
อืม
เซอร์ไพรส์มาก
เออแบบ นั่งดูแบบเฮ้ยแบบ
เออ
เก๋จังเลยอ่ะ
คือเนี่ยเป็นคนเหมือนคุณโยชิเลยคือเนี่ยชอบไปเดินนิทรรศการเว้ยแต่แบบถามว่าอินกับนิทรรศการขนาดนั้นไหมคือไม่ได้รู้
อืม ไม่ได้รู้อะไรขนาดนั้นใช่ไหมแต่ชอบ
ไม่ได้เดาภาพได้ขนาดนั้นหรอกแต่ชอบเดิน
ชอบมูดมันอ่ะ
ชอบไปเสพ
ชอบเออชอบไปเสพคือมันรู้สึกูว่ามันผ่อนคลายจริงนะว่ามันคือการ
เออชอบไปด จริง
healing อย่างหนึ่ง
อืม
เออ
จริงๆ
อืมอืม
แต่จริงๆนะไปดูแบบเคยไปดูแบบไว้เหมือนกันก็แบบเดินได้แบบเรื่อยๆ
จริงๆ
เออมันเพลิน
เลยแบบกู แล้วกูกับไว้ไม่พูดกันเลยนะมึง
จริง
ใช่
แบบหลุดไปในอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
จริงแล้วยิ่งไปต่างประเทศอ่ะนิทรรศการเขาคือเสียเงินแพงมากนะแต่ว่าก็ยอมเพราะว่าแบบ
ใช่ คุณภาพมันด
มันดีมาก
คุ้มค่า
ี
ยิ่งประเทศที่เขาแบบเขาเรียกว่าอะไร
ให้ค่าทางศิลปะใช
ให้ค่าทางศิลปะ ประเทศที่เจ่ริญแล้วนะคะ ที่เขาให้ค่าทางศิลปะเนี่ยนิทรรศการ
อืม
มันจะเพลินเนาะ
เขาจะแบบ เพลินมากเพลิน
ใช่พวกนิทรรศการ
museum อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มาก
museum พิพิธภัณฑ์ต่างๆของเขาเนอะมันจะแบบอลาอลังมากๆจริง
ใช่ ใช่ ของไทยจริงๆก็มีนะทุกคนลองติดตามได้เยอะเ
เยอะนะ
เยอะเยอะ
แต่เราคิดว่าแบบ
ลย
หอศิลป์เราก็เคย
เออ
เยอะ
ไปนะแบบ
ใช
เออเออ
มันเป่ลี่ยนไปเรื่อยๆ
นิทานรัตนโกสินทร์อะไรเงี้ยก็
เวียน
เออ
ดีนะ
เวียนเวียนหอศิลป์มีทั้งฟรีทั้งเสียเงินเลยนะทุกคนไปสนับสนุนกันได้นะ
จริงจริง ใช่ใช่
จริงๆของไทยเราก็เป็นอีกหนึ่ง
จริง
แต่คิดว่าน่าจะมี
แหล่งช้อปปิ้ง
ดีเยอะดีเยอะ
อะไรน่าดูต่อต่อ
ที่ดีแหล่งเสพงาน
อืม
ต่อไปละกรุงเทพ
ศิลป์แล้วก็ได้
มัน
เราเนี่ยเออ
ซื้อของ art อะไรอย่างงี้
ผ่อนคลายอยู่จริงๆนะเอ่อมันเป็นการ
ใช
healing จริงๆทุกคน
แล้วเจ้าจีฮุน activity นั้นไม่ไหวแล้วแม่
เออใช่แบบ
เรียนหลายอย่างซ้อมเยอะมาก
เรียนเต้นพิลาทิสแล้วก็ยิมแล้วก็แบบอุ๊ยเลิศ
หูแบบ
เรียนภาษาอีก
เรียนภาษา
วันหนึ่งของไอดอลก็
อืม
ซ้อมร้องเพลง
รู้แหละเนาะว่าแบบคงไม่น่า
เป็นเอ็ม
คือรู้เลย
จะว่างขนาดนั้น
ซี
ว่าน้องแบบอยากพัฒนาตัวเอง
เอง
อืมอืม
ขึ้นเรื่อยๆ อยากเก่งมากขึ้น อยากอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบโห
นี่คือวันทำงานแบบวันหนึ่งแบบเนาะเต็มเต็มเลย
เนอะ
จริง
เนาะข้ามมาอีกวันหนึ่ง
นี่คือสิ่งที่บอลว่าอยากทำมากมาโดยตลอดแต่ไม่มีอะไรแบบนี้ไง
คือไม่มีอีก
เออ
activity ทำแบบน้อง
activity คืออะไรตื่นก็บ่ายสามแล้ว
ใช่
ก็จะลงไปกินข้าว
อยากดูกันไหมทุกคน ที เอ็ม ไอ แบบ Watch Why
แล้วก็อุ้มปีโป้เออเออ
เออ
ว่าวันนี้เราทำอะไรกัน
นอน
เออเอาไหมคนคนเราบอกแบบให้น้องๆโหวต
ตั้งแต่ตื่นอย่างเงี้ยเหรอ ทุกคน
ที เอ็ม ไอ Watch Why ค่ะ
ต้องโล่งต้องโล่งมากเลยอ่ะคือแบบตื่น
ไม่มีใครเมน น้องแบบไม่อยากดูพี่
ตื่นแล้วนั่งอยู่เฉยๆทั้งวันทุกคน
อยากดูของอีไว้ด้วยวันวันมาทำอะไรบ้าง
จริง โอ้ยอีไว้เอาเวลาไหนไปอัดให้กูก่อน
ให้มันถ่ายในรถให้ดูด้วย
ขับรถให้ไม่ชนก่อน เอาให้ไม่ต้องมาโทรศัพท์หากูก่อน
ให้ตั้งสติให้ดีก่อนเพื่อน
ที เอ็ม
จริง
เราอ่ะจริง
ที เอ็ม ไอ Watch Why
ไว้ถ้ามีความฟิตฟิตเดี๋ยวลองดูแบบ
เอ อสักคนละสิบนาทีอย่างเงี้ย
ๆ ที เอ็มไอล็อก
แบบเออพาไปพาไปที่ทำงานพาไปชมโต๊ะอะไรอย่างงี้อ่ะเข้าประชุมอะไรอย่างงี้
เอออะไรอย่างงี้
คือจริงๆวันหนึ่งก็ยุ่งอยู่ทุกคนแต่ว่า
เออแล้วแต่วันของพวกเราด้วย
แค่มันไม่ได้มีเวลาว่างมาถ่ายแค่นั้นแหละ
ใช่ มันมีกิจกรรมทุกคนนะเนาะแต่
อืม
จร
จริง
แบบบางอย่างมันิก็แบบ
ง บางวันก็ยุ่งจริงเหมือนจีฮุนอะบาง
วุ่นวายเออ
อืม
วันก็คือเป็นแบบนั้น
แน่นแน่นจุก
บางวันก็ว่างไม่ไหวเหมือนกันทุกคน
แข่งนอนกับปีโป้อะ
แข่งนอนกับปีโป้หนึ่งนะคะ
เออเออเออ
เออเพลินหนึ่งเนาะ
ดี
ใช
ดีใจที่ได้
่
สนุก
มาดูนี่ก็เป็นสี่คนแรกนะ
สี่คนแรก
ทุกคนก็ตาม อี พี เลยนะคะจะมาทั้งห่มดสามเซต
ใช
เซตละ
ใช่
ใช
สี่ค่นเรียงไปนะคะทุกคน
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาอีกแน่นอนแต่จะมาตอนไหนทุกคนก็ต้องรอลุ้นกันเนา
ใช่ ถูกแล้ว
ใช่
ะ
ก็ทีมแบบทุกคนรอคอยจะมาหรือยังอาจจะมาไหมนะจะมา
ครับ เอ
เออจะเป็นตอนอะไร
ไหมนะ
อี
อ
ก็รอลุ้นเอา
พีอะไร
ลุ้นลุ้น
จริง ๆก็คือที่น้องๆพิมพ์มาปกติเวลาพี่อ้อมเก็บแบบพี่อ้อมก็เก็บตามคอมเมนต์เลยนะใครเมนต์ก่อนได้ก่อนนะคะทุกคนแต่ทางนี้ทางนั้นทุกคนก็ต้องไปรอลุ้นว่า
อืม
ก่อนหน้าที่น้องจะพิมพ์มามันมีคนอื่นพิมพ์ อี พี อะไรไปนะคะ ซึ่งเราเก็บมาตั้งแต่ครั้ง
เออ
ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราทำเลยแล้วเราแบบน้องๆก็แนะนำซึ่งเยอะมากทุกคนตอนนี้เริ่มยาวเป็นหางว่าวละ
แรกที่น้องแนะนำ เยอะมาก ยาวแบบยาวไปไกลมากแทบจะครบทุก
<laughs> ยาวมาก
อี พี แล้วตอนนี้
อืม
จริง
คือแนะนำกันรัวๆนะคะ
เราก็จะทำไปเรื่อยๆเนาะค่อยๆเก็บกันไปนะทุกคน
ใช่แล้วก็ขอความร่วมมือน้องๆบางทีถ้าเกิดมันเป็น อี พี ที่ต่อกันน่ะ ให้พิมพ์ว่ามันต่อกันให้ด้วยนะ เพราะว่า
อืมเรา
อืม
เวลาพี่อ้อมกดเก็บเข้า
ไม่รู้ไง
list มันมีผลมันมีผลเพราะว่าบางทีเวลาเราอัดอะ เราไม่ได้ว่างทำซีรีส์ที่มันยาวๆอะไรอย่างเงี้ย
เราจะได้หยิบเลือกกันได้ถูกเนาะ
ใช่แบบบางอันสามตอนต่อกันอย่างเงี้ยไม่น่ามาในเร็ววันนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบสองตอนก็แบบอ่ะอาทีอาจจะต้องรอนิดนึงแต่ว่าถ้าตอนเดียวจบอาจจะได้
อืมอืมอืม อืม เร็วขึ้นหน่อย
ลัสมาก่อนใครอะไรเงี้ยทุก
อืม
อืม
คนพิมพ์แล้วก็บอกได้นะคะแบบ
จริง
ใช่เพราะว่าบางคนคือ อี พี ต่อกันพี่ต้องแวะไปถามตลอดเลยว่าแบบมันต่อกันไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อืม
เวลาเราเก็บเข้า list เราจะแบ่งเป็น
ใช่เพราะว่ามันมันมีผลต่อการ
เป็นล็อตๆใช่ใช่ใช่
plan ของเราเนอะว่าว่า week นี้ทำอะไร week หน้าเราจะมีอะไรอะไรเงี้ย
ใช่เพราะว่าเวลาพี่อ้อมหยิบมา plan นะมันต้องดูภาพรวมของทั้ง
ใช
week เว่ลาเราอัดไงเราไม่ได้ทำแค่
อืม
TREASURE ถูกไหมเพราะฉะนั้นเวลาเรา plan เราจะนับดูเลยว่าถ้าทีมแบบความยาวประมาณนี้เราจะทำได้สักกี่ อี พี ใน week นั้นเรามีคอนเทนต์อะไรต้องถ่ายบ้างนะคะเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นก็มีผลมากๆนะทุกคนใครอยากแนะนำอะไรก็ปามาได้นะแบบ
แล้วบอกด้วย
ใช
เย่
แล้วก็ที
ค้
้
เอ็ม ไอ
ร่าวๆมาแน่นอน
log ที่เหลือไม่ต้องห่วงมันอยู่ใน list อยู่แล้วนะคะแต่ว่ามันจะมาสลับอย่างที่พี่อ้อมบอกนะก็
ใช่
อืม
มารอรุ้นกันละกันว่าจะยังไง
ใช่จ้า
อืมจริงแม่
ฝากน้องสี่คนนี้ดูวนๆไปก่อนนะทุกคน
ใช่ขอขอบคุณบ้านซับด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เย้ขอบคุณค่ะ ไปน่ารักมากนะคะตามไปสนับส่นุนน้องๆกันได้นะทางบ้านซับแล้วก็คลิปต้นฉบับด้วยเนาะ
ใช ใช่ที่ทางช่อง
ครับ
TREASURE นะจ๊ะ
แปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยทั้งหมดค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เสร็จเลย สวัสดีค่ะบ๊ายบาย